ศึกสงครามในครั้งนี้แน่
อืม
สยงจะกลับไป ช่วยเสด็จพ่อขุนเครือรัฐทำศึก แต่ก่อนที่สยงจะกลับ สยงจะปลอมตัว เข้าไปในเมืองเชียงราย จะไปดูตัวรางวัลที่มีนามว่าอุรสาอยากจะรู้นะ ว่าอุรสาเนี่ย จะงดงามสักแค่ไหนกันเชียว และหลังจากนั้น สยงจะซ้อนแผน ท่านลุงขุนสงครามกับขุนแผง ให้หลาบจำไปจนวันตายเลยท่านลุง
ถ้างั้นลุงไปด้วย
ลุงร่วมด้วย
ลงเอา
สาม แม่นว่า ละเนอ แก้ม ปาลาแก้มลาปาลานับว่าเป็นบุญตาบ่แม่นว่า จะแกล้งได้ชื่นชมเพื่อนแพงน้องหน่อย สู้หญิงได้ในใต้แหล่งลางามเลิศฟ้า บ่มีใครเปรียบใครบ่เทียบเจ้าดารุณีงามจับอีบ่มีภัยได้ชมพอบุญผสมสิผสม สม นาง ซ้ำ แม่นว่า ละเนอแก้ม องค์ตรงแก้มเจ้าองค์ตรงนวลน้องสององค์สีงามละเนอนวล
ยุไม่ขึ้นเลย
หายกูเหนื่อยแทนแล้วนะ
โซหญิงได้ในใต้แหล่งลางามเลิศฟ้าบ่มีภัยเปรียบใครบ่เทียบเจ้าดารุณีงามจับอีบ่มีภัยได้ชมพอบุญผสมสิผสมสมนาง เออ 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 เอยนวลเออ วิ่งยองยองจะไปโคราชเดินลงมาจะไปหัวลำโพง ขึ้นรถไฟจะไปสำโรง รถมันโค้งคอยงงเหลือทน มาเมืองบนก็เห็นคนขี่ช้าง มาเมืองล่างก็มีแต่ช้างขี่คน มองรถหน้าวิ่งมาสับสน เกิดเป็นคนบางกอกสวยดี เอ้ยนวลเอ่ย
เสียงเหมือนมาก
ไปก่อนนะลุง
ขออภัยด้วย
ไปก่อนเลยลูกเดี๋ยวลุงตามไป
อ๋อเดี๋ยวอยู่ร้องก่อน เอ๋ยนวลเอ๋ยมีหนึ่งนี่ก็ต้องมีสองเอาสองบวกสองนี่ก็ต้องเป็นสี่
ใช่
มีชามก็ต้องมีถ้วยเมื่อมีอาหมวยก็ต้องมีอาตีของดีๆไม่ค่อยจะได้แต่เวลาที่ได้นี่ก็ไม่ใช่ของดีเม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโลเม็ดแตงโมเรียกเม็ดกล้วยตี
คู่กัน ใช่
แม่ปณีขายหอม
เออ
แม่ปณีขายหอมส่วนแม่ประนอมขาย
ขายอะไร มึงมาจามอะไรตอนนี้อ่ะ
น้ำพริกเผา
อ๋อขายน้ำพริกเผา
เออ
เออ
ร้องให้จบได้ร้องอวยพรหน่อย
เฮ้ยร้องได้เหรอ
เป็นหลานไปไหนแล้ววะ
จ้าเฮ้เฮ้เฮ้
เอ้ยนวลเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทั้งน้องและพี่ที่มีน้ำใจ
สวัสดีครับ
มาชมศรรามคืนนี้ให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย
น้อง
ขอพระ ไม่ต้องเชียร์มากแก เดี๋ยวผายจะนึกเนื้อไม่ออก
เศรษฐี
ขอบพระคุณชาววิหารแดงทุกท่านไม่แรงด้วยน้ำใจ
เปลวน้องผม
หายกูลืมจริงๆแล้วเนี่ย
เสก
นี่
มนเสก
มนเสกมนเสกพ่อมนเสกพระเอกลานอาฉันมีปัญหาที่จะมาทาย มีนมอยู่สองกระป๋องฉันโยนลงคลองแกว่าจมไหมกระป๋องหนึ่งจมกระป๋องหนึ่งลอยขอถามแกหน่อยว่าเพราะอะไร
ปัญหาอะไรวะ นี่ เรื่องไม่น่ามาทายเลยง่ายมากเลยตอบง่ายมาก
ตอบว่าอะไรอ่ะ
กระป๋องที่จมเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีนมอยู่ข้างในนั้นมันเลยหนักแต่กระป๋องที่ลอยเนี่ยมันไม่มีนมอยู่ปลาลงไปมันก็ลอยอะดิ
อ๋อ คิดอย่างนั้นเหรอ
เออ
เอ๊นี่จะบอกให้ กระป๋องที่จมมันนมตาหมีกระป๋องที่จมมันนมตาหมีกระป๋องลอยนี้นะมันตาเรือใบ
อ๋อตาเรือใบมันเลยลอย
มันลอยได้
เรือที่ไหนจมเรา
อะไรของมึงวะ
อ้าวขับรถมาด้วยความเร็วสูงมันคงจะยุ่งไปกันใหญ่เลนซ้ายมีหมาเลนขวา มีเด็กถามหน่อยมนต์เสกแกจะเหยียบอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า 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 เปล่า
เบ
เลนซ้ายมีหมา
โอ้ยนี่ลิงแล้ว
เลนซ้ายมีหมา
เลนขวามีเด็ก
เลนขวามีเด็ก
อ่า
เหยียบอะไร
อ้าวจะเลือกเหยียบอะไร
อ่า
ถ้ากูเหยียบเด็กเด็กก็ตายกูก็เป็นบาปใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่า
เออถ้าเหยียบหมา หมามันก็ตายเราก็ไม่บาปเท่าไหร่กูก็เลือกเหยียบหมาดิ
อ่า เหยียบหมา
เออ
เลือกเหยียบหมาไม่เหยียบเด็กแล้วมึงจะมีเบรกไว้ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ก็เหยียบเบรกดิ
เหยียบเบรก
หีบไม้หลายหีบยกหีบหนีหีบมันมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นนี่หีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไปเว้ย